เจอเห็ดขอนจ้า สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บเห็ดนะคะ อายเขาไหมเนี่ย มาเก็บเห็ดข้างถนน คนเขาคงจะดูอะนะ ดูสิ สวยดี เอ้ย ค่อยๆดึง ไม่รู้ว่าเขาจะด่าเราหรือเปล่า ขอนไม้อยู่หน้าบ้านคนอื่นเขา มาหาเก็บเห็ดนะคะ ทุกคน เราจะไปทำอะไรกินกันดีคะ ขอคนละหนึ่งเมนูจ้า ทุกคน แนะนำมากันคนละหนึ่งเมนูนะคะ เอ่อ ไม่เป็นไรค่ะ เราอยากได้คลิปเนาะ เราก็ เนี่ยแหละค่ะ เอาวางไว้ก่อน ก็ถือถุงมาด้วยแหละ อืม พอดีขับรถผ่านนะคะ จะไปซื้อผักพอดี เจอ พอดีเห็นแบบขาวๆ อุ้ยมันจะแก่เกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม อายเขาแล้วเนี่ย <laughs> ข้างถนนนะทุกคน เอ่อ ข้างถนนแต่พอดีใกล้บ้าน ไม่รู้ว่าคนข้างบ้าน เจ้าของบ้านเขาจะด่าไหม หน้าบ้านคนอื่นเขาเนาะ ดูดิ หน้าบ้านคนอื่นเขาจะ เก็บใส่ถุงนะคะ เก็บใส่ถุง เพราะว่าคนที่นี่เขาก็ไม่กินนะ เขาไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าเป็นเห็ดอะไรนะ ค่อยๆดึงค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่สวย <laughs> เราคนสวยเราต้องเก็บแบบให้สวยนะคะ นี่ไม่ค่อยจะหลงตัวเองค่ะ โอ้หล่น เนี่ยค่ะ ตรงอ่าพื้นดินก็มีนะ นะคะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะต้องมาเก็บบ่อยๆแน่ เขาจะต้องแบบ อุ๊ยมาอีกแล้วอะไรประมาณเนี้ย <laughs> คนเดินข้ามถนนมาแหละ เอาเห็นไหมคะ พอดีกล้องก็มองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเราก็คุยกับไอ้เจ้าของบ้านเขาก็ถามว่ากินได้เหรอ ก็บอกว่ากินได้เหรอเนาะ คนไทยกินนะคะ กินเห็ดขอนนะคะทุกคน เขาถามไง ก็เลยตอบเขา พูดภาษามาเลได้ไหม พูดไม่ได้นะจ๊ะ ถามอะไรเราตอบไม่ได้ ก็บอกเขาอย่างนั้นแหละ เออ ฉันตอบเธอได้นิดหน่อยนะ เธอตอบถามฉันเยอะ ฉัน ฉันไม่สามารถตอบเธอได้เยอะ อืม เขาก็ชอบถามเนาะ เขาก็เห็นแบบไม่เคยเห็นหน้าอะไรเงี้ย ก็บอกว่าบ้านฉันอยู่ใกล้บ้านเธอนี่แหละ แต่ฉันไม่ได้เดินมาทางนี้ <laughs> เออ ดูสิ อันนี้ข้างถนนนะ ดูสิทุกคน ก็เขาก็แบบมองนะ ทำอะไรอะไรเงี้ย <laughs> คนไทย คนไทยไม่อดตายจ้ะ ไปที่ไหนไม่อดตายนะ คนไทยเนี่ยกินได้หมดทุกอย่าง เออ เนี่ยค่ะ ใกล้บ้านเรานี่แหละ <laughs>